One, two, three, come on!
Do that one dance, baby. That one dance.
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ ArponStation ค่ะ วันนี้นะคะมาในเมนูน้ำยา เพื่อจะทานกับขนมจีนนั่นเองนะคะ วันนี้ก็จะเป็นน้ำยาปลากระป๋อง เราก็ใส่ความเป็นใต้ลงไป นั่นก็คือใส่ไตปลาลงไปด้วยนะคะ หลังจากเราโขลกพริกแกงแล้วก็กะปินะคะ รวมกับเนื้อของปลากระป๋องแล้วนะคะ หันมาทางนี้เราก็ต้มนะคะ ไตปลานะคะ ใส่ใบมะกรูดแล้วก็ตะไคร้ลงไปนะคะ ให้เดือดเลยนะคะ ตอนนี้ใส่น้ำนิดเดียวนะคะ เพื่อให้เดือดเร็วขึ้น แล้วเดี๋ยวเรามากรอง ใช้เฉพาะน้ำของไตปลานะคะ หันมาทางนี้ค่ะ ก็ใช้กะทิกล่องนะคะ ใส่กะทิกล่องลงไป 1 กล่องเลยนะคะ วันนี้แล้วก็เติมน้ำลงไปนะคะ วันนี้เราทำน้ำยาขนมจีนสัก 2 ถ้วยนะคะ 2 ถ้วย กับขนมจีนประมาณ 1 กิโล ซื้อขนมจีนมา 1 กิโลนะคะ เคี่ยวให้กะทิเดือดก่อนนะคะ หลังจากกะทิเดือดแล้วเราก็เทน้ำไตปลาและใช้กระชอนกรองแบบนี้ค่ะ ใช้เฉพาะน้ำของไตปลานะคะ ลงไปแล้วก็ตั้งให้เดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ แป๊บเดียวก็เดือดแล้วนะคะ แอบปิดฝาหม้อนิดนึงก็ได้นะคะ เคี่ยวแบบนี้แหละค่ะ จริงๆแล้วน้ำยาขนมจีนเราก็มีหลายอย่างนะคะ ใช้ปลาได้หลายๆแบบหลายอย่างเลยแหละ วันนี้เรามาลองแบบปลากระป๋องดูบ้างนะคะ หลังจากกะทิเดือดแล้วนะคะ ก็ใส่พริกแกงกะปิและก็เนื้อปลากระป๋องที่เราโขลกรวมกันเมื่อสักครู่นะคะ ใส่ลงไปแบบนี้แล้วก็ให้เดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เครื่องปรุงก็ใช้น้ำตาลทรายอย่างเดียวเลยนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปเพื่อช่วยปรุงรสนะคะ เพราะว่าไตปลาก็เค็มแล้วก็ใส่กะปิด้วยก็อาจจะมีความเค็ม แล้วก็ตัดเค็มด้วยน้ำตาลทรายนะคะ หลังจากน้ำเดือดเต็มที่แล้วนะคะ เราก็ใส่ฉีกใบมะกรูดแล้วก็ทุบตะไคร้ใส่ลงไปแบบนี้แล้วค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ ใส่น้ำตาลทราย 1 ช้อนนะคะ เพื่อปรุงรส ลงไปตัดเค็มซะหน่อยนะคะ หอมมากนะคะ ตักขนมจีนมารอไว้เลยนะคะ ขนมจีนเราซื้อมาแล้วก็อาจจะเอาไปนึ่งก่อนก็ได้นะคะ ใส่ไมโครเวฟก็ได้ ใส่น้ำลงไปนิดนึง แล้วเราก็นึ่งก่อนให้ขนมจีนแบบเส้นเขา นิ่มขึ้นนะคะ เพราะบางทีซื้อมาก็ใส่ตู้เย็นไว้อย่างเงี้ยค่ะ ก็มานึ่งซะหน่อยนึง หอมมากนะคะ แล้วก็ ราดขนมจีนแล้วก็ทานได้เลยนะคะ วันนี้อาจจะคู่กับไข่ต้ม นะคะ ผักดองก็ได้ ผักก็ต้องแน่นๆนิดหนึ่งนะคะ สำหรับขนมจีน เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอให้มื้อนี้เป็นมื้อที่แสนอร่อยนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม ArponStation ค่ะ สวัสดีค่ะ